Activity สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทิปเด็ดดัง Chrome อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้จะมาแนะนำปลั๊กอินที่ชื่อว่า Floating for YouTube นะครับ ตัวนี้เลยที่กำลังแสดงอยู่นะครับ ซึ่งความสามารถของ Floating for YouTube เนี่ยก็คือเราที่เราเนี่ยจะสามารถดู YouTube ได้นะครับ โดยสามารถทำงานอย่างอื่นได้ด้วย ก็คือทำให้ YouTube เป็นจอเล็กๆ เหมือนภาพตัวอย่างเนี่ยครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้าสุด แล้วก็เราสามารถ เล่น Facebook พิมพ์งานหรือว่าเล่นเกมไปด้วย แล้วก็ดูไปด้วยได้นะครับสำหรับใครที่ใช้จอเดียวก็ เหมาะมากนะครับในการใช้ <laughs> ปลั๊กอินตัวนี้ ตอนนี้ผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็ใครที่อยากทดสอบหรือว่าอยากใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้าได้ที่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้ผมจะมา add เข้าเบราว์เซอร์ของเรานะครับ คลิกที่ add to Google Chrome แล้วก็ add app นะครับ นี่เรียบร้อย ส่วนเสริมนี้ก็จะมาอยู่ตรงเนี่ยครับ มุมซ้ายบน แล้วก็คลิกเข้าไป ทีเนี้ยตัว ปลั๊กอินก็จะบอกว่า ให้ติดตั้งส่วนเสริมเพิ่มนะครับ คลิกตรงไอตัวสีฟ้าๆนี่ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่ ตั้งตัวนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถคลิกที่ด้านล่างวิดีโอนะฮะ แล้วก็ มันจะไม่เด้งให้ เราต้องคลิกตรงนี้นะฮะ ตัวสีฟ้านี่ แล้วก็โหลดไอ้ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แอดไปละ เท่ากับว่าตอนนี้เราโหลดเสร็จแล้วนะฮะ สองตัว โอเค เราจะมาลองดูวิดีโอกันนะฮะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวผมขอเปิดแท็บใหม่เลยดีกว่านะฮะ YouTube อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย คือคลิกที่ตรงนี้ครับ Open in Floating for YouTube นะฮะ จะเป็นรูปหมุดตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะฮะ เนี่ย โอเค ถ้าหลังจากที่เราคลิกหมุดแล้วนะฮะ ก็จะเป็นหน้าจอตรงนี้ ซึ่งสามารถยืดได้หดได้นะครับ อันนี้คือเล็ก เล็กที่สุด เราก็เนี่ยครับ คลิกตรงที่เป็น รูปบวกนะครับ เพื่อทำการย้ายแล้วก็คลิกที่มุมว่าต้องการความกว้างของหน้าจอเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมต้องการกว้างประมาณนี้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถดูวิดีโอไปด้วย แล้วก็นั่งทำงานไปด้วยได้นะฮะ เนี่ยครับ ก็จะมีไอ้นี้อยู่ด้านหน้าสุด นี่แล้วก็ปรับตรงนี้ได้นะฮะ ถ้าใครอยากออกก็คลิกที่กากบาทตรงนี้ก็จะมีวิดีโอ สามารถดูวิดีโอไปด้วย แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยได้นะครับ ภายในจอเดียวนะครับ แล้วก็ปรับลดได้ขยายได้นะครับ ถ้ามันขวางจอแล้วก็ปรับลดขนาดลงมาได้ครับผม โอเคสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ทิปเด็ดดัง Chrome จากช่อง Activity Channel นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็สามารถแชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับ ก็กดไลค์ กดติดตามได้ครับผม วันนี้สวัสดีครับ